อย่าบอกว่าเธอรัคนอื่นเลยอย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไรได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจกลัวมันจะร้องไห้อ,อกาหไม่ร้องแต่เพลงนี้วะพี่ถามไหมเนี่ยเพลงแม่งบาก โโอ้โมีปมนอชหกหกแปดได้รับอภัยโทษจีพ้าพีเต็มเต็มแห่งความแค้นวันที่กูรอคอยมาถึงหืมมันต้องหกแปดแปดสิวะไม่ใช่หกหกแปด ผิดคนว่ะวันที่รอคอยเอ้าเอาเจือนเจือนนับปีที่ยี่สิบหกใหม่ได้เลยลูกพี่ กูจะอยู่กี่ปีก็ได้ถ <c oughs> ้าไม่มีมึง